สวัสดีครับผม พา ทุกคนนะครับมาอยู่ที่ บ้านท่าชุมนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ พาทุกคนมาอยู่ที่งานกีฬาสีนะครับโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับเด็กนักเรียนกำลัง ตั้งแถวตั้งขบวนนะครับก่อนที่ จะเดินขบวนไปยังโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับบรรยากาศกำลังตั้งแถวอยู่นะครับตอนนี้ กีฬาสีนะครับโรงเรียนบ้านท่าชุมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ บรรยากาศกำลังตั้งแถวนะครับเดี๋ยวครับกำลังจะเดินขบวนไปนะครับ ไปยังสู้ๆครับเด็กๆวันนี้อากาศเย็นไม่ร้อน
ครับ
กำลังตั้งขบวนตั้งแถวนะครับกำลังจะเดินพาเหรดไปยังโรงเรียนท่าชุมนะครับตามมาดูความสวยงามนะครับ ของขบวนกีฬาสีโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ บรรยากาศครับตอนนี้กำลังตั้งขบวนอยู่นะครับ ตามมาดูความสวยงามของน้องๆลูกๆนักเรียนนะครับบ้านท่าชุมนะครับ ลูกๆนักเรียนบ้านท่าชุมนะครับ กีฬาสีครับกีฬาสีกำลังจะ ตั้งขบวนเดินพาเหรดนะครับ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลขึ้นไปนะครับชั้นอนุบาล ชั้นอนุบาลนะครับชั้นอนุบาล บรรยากาศครับอยู่ที่บ้านท่าชุมนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย มาดูความสวยงามครับ ของ ถือป้ายครับสวยงามครับน่ารักนะครับ ระดับชั้นอนุบาลครับโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ เก็บภาพบรรยากาศครับให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับมาดูดรัมเมเยอร์น้อยนะครับ มาดูดรัมเมเยอร์น้อยนะครับดรัมเมเยอร์น้อยครับสวยงามน่ารักนะครับดรัมเมเยอร์น้อยนะครับดรัมเมเยอร์น้อยนะครับ ความสวยงามของดรัมเมเยอร์น้อยนะครับบรรยากาศ ก่อนที่จะเดินขบวนนะครับอยู่ที่บ้านท่าชุมนะครับโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ ความสวยงามของดรัมเมเยอร์น้อยนะครับ ชมความสวยงามของดรัมเมเยอร์น้อยครับก็ตั้งตั้งแถวนะครับกำลังตั้งแถว ตั้งแถวกำลังรอเดินขบวนนะครับ ตั้งแถวกำลังรอเดินขบวนนะครับบรรยากาศดรัมเมเยอร์น้อยนะครับ งานกีฬาสีโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ ด้านข้างก็ผู้ปกครองผู้ปกครองมาให้กำลังใจลูกๆนะครับ มาให้กำไรลูกๆกันนะครับ บรรยากาศนะครับกีฬาสีนะครับ กีฬาสีนะครับ บรรยากาศกีฬาสีนะครับโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ ตอนนี้กำลังรอเดินขบวนนะครับตั้งแถวกันก่อนนะครับ อ๋อ มีทั้งหล่อมีทั้งสวยครับวันนี้บรรยากาศ บรรยากาศนะครับ ตั้งขบวนครับก่อนที่จะเดินพาเหรดนะครับ ดูแต่ละชุดแต่ละสีนะครับสวยงามน่ารักนะครับ สวยงามน่ารักนะครับ เด็กๆครับ โรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ ขบวน พาเหรดนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งขบวนกำลังจะ ตั้งขบวนครับ รอเดินขบวนไปยังโรงเรียนนะครับ บรรยากาศนะครับ ผู้ปกครองผู้ปกครองครับ ก็มาร่วมให้กำลังใจลูกๆหลานๆกันนะครับ เต็มสองฝั่งถนนเลยนะครับ ลูกๆหลานๆมาให้กำลังใจกันนะครับ เต็มสองฝั่งถนนเลยนะครับ บรรยากาศ อยู่ที่บ้านท่าชุมนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ งานกีฬาสี โรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ พาทุกคนนะครับ เดินดูความสวยงามครับของเด็กๆ นักเรียนครับ ชั้นระดับอนุบาล แต่ละสีแต่ละสีนะครับ ดูความ ดูความสวยงามครับ ความสวยงาม ความน่ารักของนักเรียนนะครับเดี๋ยว แต่ละสีนะครับ สวยงามนะครับ ความความน่ารักของนักเรียนนะครับ แต่ละสีแต่ละขบวนนะครับ แต่ละชุดนะครับ พาเพื่อนๆครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศไปเรื่อยๆครับ อยู่ที่บ้านท่าชุมนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ งานกีฬาสีโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ งานกีฬาสีโรงเรียนบ้านท่าชุม อ่าต่อไปก็เริ่มจะโตขึ้นมาหน่อยครับ เด็กโตขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ เด็กโตขึ้นมาหน่อยบ้างแล้วนะครับ เด็กโตขึ้นมาบ้างแล้วครับตอนนี้ อันนี้เด็กโตขึ้นมาหน่อยนะครับ งานกีฬาสีโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ พาทุกคนนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ชมขบวนกีฬาสี ชมขบวนกีฬาสีครับ โรงเรียนบ้านท่าชุมครับ ดูความสวยงามของขบวนดูความสวยความหล่อของลูกๆนักเรียน นักเรียนมีเยอะมากนะครับ นักเรียนมีเยอะมากนะครับ ดูความน่ารักของลูกๆนักเรียนนะครับ บ้านท่าชุมนะครับ โรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ กีฬาสีนะครับ กีฬาสีนะครับ โรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ
ตรงตรงแล้วนี่จะเอียงไปไหน
ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆไปเรื่อยๆครับ ดูบรรยากาศนะครับ ก่อนตั้งขบวนครับ ก่อนที่จะเดินขบวนพาเหรดนะครับ ตั้งขบวนครับ ต่อไปมาอยู่ที่สีน้ำเงินแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูความสวยงามของแต่ละสีแต่ละขบวนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สีน้ำเงินแล้วนะครับ ดูความน่ารักของลูกๆนักเรียนนะครับ มาดูความลูกๆของน่ารักโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็คือ โดนขังมาแล้วนะครับ <laughs> อาสีนี้ไม่กลัวฝนครับ เตรียมชุดกันฝนมาเรียบร้อยครับ ฝนตกมาไม่เปียกครับ สุดยอดครับเดี๋ยวบรรยากาศนะครับ งานกีฬาสีโรงเรียน บ้านท่าชุมนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่สีน้ำเงินแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่สีน้ำเงินแล้วนะครับ ผมตอนนี้บรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ พาทุกคนนะครับ ชมขบวน ก่อนที่จะเดินขบวนพาเหรดนะครับ กีฬาสีโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ ก่อนที่จะเดิน ขบวนพาเหรดนะครับ บรรยากาศ อยู่ที่บ้านท่าชุมนะครับ โรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ ดูความน่ารักของลูกๆนักเรียนนะครับ ความน่ารักของลูกๆนักเรียนครับกีฬาสี กีฬาสีนะครับโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ ดูความน่ารักของลูกๆนักเรียนนะครับ ดูความน่ารักของลูกๆนักเรียนนะครับ ปั๊ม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  ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆครับชมขบวนนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ชมขบวนกีฬาสีนะครับโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ ดูความสวยงามของขบวนครับตอนนี้กำลังตั้งขบวนครับยังไม่เดินนะครับ ตั้งขบวนครับตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงพาเหรดนะครับไม่แน่อาจจะเดินขบวนแล้วนะครับตอนนี้ ได้ยินเสียงพาเหรดแล้วนะครับ นักเรียนมีเยอะมากครับเจ็ดแปดร้อยคนนะครับโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับบรรยากาศ เดินขบวนนะครับ ตอนนี้พาเหรดเริ่มดังแล้วครับเดี๋ยวก็จะได้เดินกันแล้วครับ งานกีฬาสีนะครับโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ พามาดูความสวยงามครับของลูกๆนักเรียนนะครับ แต่ละสีนะครับ ลูกๆนักเรียนแต่ละสีนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับผมกีฬาสีครับกีฬาสีครับโรงเรียนบ้านท่าชุมครับผม กีฬาสีครับโรงเรียนบ้านท่าชุมนะครับ ตอนนี้กองพาเหรดเริ่มดังแล้วครับจะเริ่มเดินขบวนแล้วครับผมสู้ๆครับเด็กๆสู้ๆครับสู้ๆครับ นักเรียนเยอะมากครับโรงเรียนบ้านท่าชุมครับ บรรยากาศครับอยู่ที่บ้านท่าชุมครับงานกีฬาสี งานกีฬาสี แต่ละขบวนครับพามาดูความสวยงามครับ กองเชียร์กองเชียร์ครับผมสวยงามน่ารักครับ สวยงามน่ารักครับกองเชียร์ สวยงามน่ารักสวยงามน่ารักครับ บรรยากาศนะครับ กองเชียร์น่ารักน่ารักนะครับ งานกีฬาสีครับโรงเรียนท่าชุมครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีมีความสุขครับผม